ดวงชะตามิใช่ประกาศสิทธิ์ เป็นเพียงเครื่องบอกทิศทางที่หมาย รู้ว่าเคราะห์ไม่ประมาทเคราะห์คลี่คลาย รู้ได้โชคเร่งขนขวายจะได้เอ่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ ในคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาทั้ง สิบสอง ราศี ในช่วงระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ ซึ่งในช่วงของครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ จะมีการโคจรของดาวเพียงแค่สองดวงค่ะ ก็คือดาวพุธแล้วก็ตัวดาวเสาร์นะคะ ดาวพุธจะทำการโคจรนะคะ เปลี่ยนราศีเข้าสู่ในราศีมิถุนในวันที่ สี่ กรกฎาคมค่ะ ในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ดาวเสาร์จะทำการถอยหลังกลับเข้าสู่ในราศีธนู แล้วก็ใช้ระยะเวลาอยู่ในราศีธนูยาวไปจนถึงวันที่ ห้า ธันวาคม ซึ่งการโคจรของดาวเสาร์นี้ล่ะค่ะ ก็จะส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงให้กับชาวลัคนาทั้ง สิบสอง ราศีนะคะ ในคลิปนี้จะเป็นคลิปของชาวราศีตุล รวมทั้งผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีตุลนะคะ ชาวราศีตุล ดาวพุธก็เป็นดาวที่ครองอยู่ในเรือนชะตาของความเป็นภพสุภะแล้วก็ภพวินาศนะนะคะ ส่วนตัวดาวเสาร์เป็นดาวที่ครองอยู่ในเรือนชะตาของความเป็นภพพันธุค่ะ ชาวราศีตุลนะคะ มีดาวศุกร์เป็นดาวประจำราศีค่ะ ซึ่งในช่วงระยะเวลานี้ดาวศุกร์เองก็โคจรเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภนะคะ เป็นภพมรณะ ก็ได้ตำแหน่งเกษตรด้วย เพราะว่าดาวศุกร์ก็ยังครองอยู่ในภพของความเป็นมรณะ เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้เมื่อดาวประจำตัวโคจรไปอยู่ในมุมที่เขาเรียกว่าไม่ดีนะคะนะภพของความเป็นมรณะก็หมายถึงอาจจะเป็นเกณฑ์ของการเดินทางไกลนะคะ ความเจ็บป่วย สุขภาพนะคะนะ หรืออาจจะเป็นช่วงที่ชาวราศีตุลไม่ค่อยที่จะ อยากขยับขยายอะไรนะคะ อยากอยู่นิ่งๆเฉยๆ เป็นช่วงเวลาที่เหมือนอยากจะพักผ่อนด้วยไปในตัวแต่สิ่งสำคัญเลยคือประเด็นในเรื่องราวของตัวสุขภาพ ในช่วงเวลานี้ชาวราศีตุลก็อาจจะต้องระมัดระวังปัญหาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ เพราะอาจที่จะมีโอกาสที่จะเกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยได้ และมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้จริงๆค่ะ เพราะว่าดาวศุกร์ก็อยู่ในตำแหน่งของความเป็นเกษตร ในเรือนชะตาของความเป็นภพมรณะ เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ชาวราศีตุลก็อาจจะต้องเพิ่มการดูแลใส่ใจสุขภาพของตัวเอง ถ้ามีการเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรนะคะ ก็ควรที่จะไปพบแพทย์ไปหาหมอนะ ก็จะช่วยทำให้เขาเรียกว่าเป็นการรักษาสุขภาพของตัวท่าน ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงนะคะ ในช่วงของอ่าในมุมของตัวการงาน การเงิน ความรัก แล้วก็อุปสรรคที่เกิดขึ้นกับชาวราศีตุลในช่วง สิบห้า วันแรกของเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ในมุมของตัวการงานเนี่ยต้องบอกว่า ในครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ การงานของชาวราศีตุลเองเนี่ยก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ บางท่านก็อาจที่จะมีเกณฑ์ของการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อย หลายคนอาจจะมีการติดต่อการเจรจาการธุรกิจนะคะ การออกไปพบปะลูกค้า ออกไปหาลูกค้ารายใหม่ๆ ตลอดจนอาจจะมีการเดินทางนะคะ ไปเขาเรียกว่า ไม่ว่าจะเป็นในการเดินทางในมุมของส่วนตัวก็ดี หรือการเดินทางที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับธุรกิจการงานต่างๆก็ดี ก็มีเกิดขึ้นค่ะ ซึ่งบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไกลถึงต่างประเทศด้วยเลยนะคะ การติดต่อธุรกิจ การเจรจามีความสะดวกราบรื่นดี เพราะว่าดาวพุธโคจรอยู่ในภพของความเป็นสุภะ การเข้าไปขอความช่วยเหลือนะคะ จากผู้ใหญ่นะคะ ก็อยู่ในเขาเรียกว่าในช่วงและในจังหวะที่ดีตลอดจนดาวพุธโคจรร่วมกับตัวดาวอาทิตย์แล้วก็ตัวพระราหูที่อยู่ในเรือนชะตาของความเป็นภพเขาเรียกว่า สุภะนี้ก็หมายถึงชาวราศีตุลจะมีโอกาสที่ได้เจอลูกค้ากลุ่มใหญ่ๆนะคะ หรือได้ไปร่วมงานนะคะกับคนที่อยู่ในองค์กรใหญ่ ตลอดจนในเรื่องราวของการติดต่อกับคนต่างชาติต่างถิ่นต่างภาษาซึ่งในช่วงเวลานี้เนี่ยนะคะ ชาวราศีตุลถึงแม้ว่าดาวประจำตัวจะโคจรไปอยู่ในมุมที่เสีย แต่ดาวอื่นๆก็ยังเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนในดวงชะตาของตัวท่านนะคะ ซึ่งบางครั้งดาวเล็กๆแบบนี้แหละค่ะ ก็จะส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงได้เช่นเดียวกัน สำหรับชาวราศีตุลบางท่านอาจจะเป็นช่วงเวลาที่จะต้องมีการคิดตัดสินใจ อาจจะต้องเป็นช่วงเวลาที่ท่านลุยงานเดี่ยวๆเพราะว่าในสถานการณ์ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นในมุมของหุ้นส่วน คู่ค้า คู่สัญญา อาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน มองกันคนละมุม หรือการตัดสินใจบางครั้งก็อาจจะต้องเขาเรียกว่าตัดสินใจด้วยตัวของตัวเองนะคะ วันที่ค่อนข้างที่จะมีอุปสรรค วันที่ค่อนข้างที่จะมีปัญหา บางครั้งอาจจะมีความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ อยากให้ชาวราศีตุลระมัดระวังนะคะ ก็คือในช่วงของวันที่หนึ่ง วันที่สอง วันที่หกวันที่เจ็ด แล้วก็วันที่สิบห้า การตัดสินใจเรื่องราวอะไรใหญ่ๆ ก็อาจจะต้องระมัดระวังในช่วงวันเหล่านี้นะคะ การเงิน การเงินในช่วงระยะเวลานี้ยังต้องบอกว่ายังอยู่ในมุมที่ค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคแล้วก็ปัญหา เพราะดาวการเงินก็คือดาวอังคาร โคจรเข้าไปอยู่ในภพของความเป็นอริ ก็หมายถึงอุปสรรคปัญหาต่างๆ ที่จะต้องถูกเคลียร์ ถูกใช้จ่ายออกไปนะคะ บางคนก็อาจที่จะมีภาระค่าใช้จ่ายนะคะเลยทำให้การเงินของท่านในช่วงระยะเวลานี้ ถึงแม้จะมีเงินเข้ามา แต่ก็เรียกว่าไม่สามารถที่จะเก็บเงินได้อยู่ ได้มาแล้วก็ต้องมีเหตุให้จับจ่ายออกไป แต่ชาวราศีตุลก็ยังได้มีโอกาสเรียกว่าได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือบางท่านก็อาจที่จะต้องไปพึ่งพาการเงินจากผู้ใหญ่ คนในครอบครัว ชาวราศีตุลบางท่านก็อาจจะเสียเงินไปกับ มิตรสหายและพี่น้อง ซึ่งในช่วงเวลานี้ก็อาจที่จะมารบกวนหยิบหยิบยืมเงินท่านไปนะคะ ความรัก ประเด็นความขัดแย้งกับคู่ครองของท่านมักที่จะเกิดขึ้นได้ตลอด เพราะดาวคู่ครองก็คือดาวอังคาร โคจรเข้าไปอยู่ในภพของความเป็นอริ หมายถึงอุปสรรคความขัดแย้ง ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน ประกอบกับในช่วงระยะเวลานี้ ดาวประจำตัวก็โคจรไปอยู่ในมุมของความเป็นมรณะ ก็ยิ่งทำให้ตัวตนของตัวท่านเขาเรียกว่าไม่อยากที่จะเวลามีทะเลาะกันมีปัญหากันก็ไม่ยอมที่จะเคลียร์ไม่ยอมที่จะพูดคุยกัน อาจจะเป็นช่วงทำช่วงเวลาที่ทำให้ประเด็นของความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจที่จะไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ ชาวราศีตุลบางท่านก็อาจที่จะมีความห่างเหินของคู่ของตัวท่าน บางครั้งอาจจะเป็นในเรื่องของการเดินทางไกล ช่วงเวลานี้ท่านก็ไม่ค่อยได้อยู่ติดที่ รวมทั้งปัญหาในเรื่องราวของตัวส่วนตัวด้วยที่อาจจะเกิดขึ้น คนโสดในมุมของตัวความรักในช่วงระยะเวลานี้ต้องบอกว่าอาจจะต้องพักเรื่องนี้ไปก่อนเนาะ เพราะว่าบางครั้งบางจังหวะก็มีโอกาสที่จะไปเจอคนที่ไม่ดี คนที่เข้ามาแล้ว อาจจะไม่ได้ช่วยเหลือหรือสนับสนุนในดวงชะตาของท่าน เมื่อเข้ามาแล้วก็อาจจะสร้างภาระความหนักอกหนักใจ อาจจะรอจังหวะดีๆ ให้ดาวเข้ามาเกื้อหนุนก่อน แล้วก็ค่อยเปิดใจก็ยังไม่สายนะคะ อุปสรรค ปัญหาเก่าๆเดิมๆนะคะ ก็ยังมีเข้ามาให้ท่านแก้ไขอยู่บ่อยๆนะคะ ระมัดระวังปัญหาสุขภาพความเจ็บไข้ได้ป่วยที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดาวประจำตัวนี่แหละ ไปอยู่ในมุมที่เสียความหงุดหงิดความไม่ได้ดั่งใจนะคะ ก็อาจที่จะเกิดขึ้น ก็ส่งผลกับตัวท่านโดยตรงนะคะ ในช่วงเวลานี้อยากให้ชาวราศีตุลบางครั้งก็อาจจะผ่อนคลาย คลายความเครียด หรือหากิจกรรมอื่นๆนะคะ ที่ทำให้ท่านเกิดความผ่อนคลาย ก็ลองปรับเขาเรียกว่ากิจกรรมให้เข้ากับนะคะไลฟ์สไตล์ของตัวท่านนะคะ อย่างน้อยก็จะเป็นตัวกระตุ้นทำให้ท่านเกิดพลังงานดีๆ ไม่เช่นนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าปัญหาของตัวสุขภาพ ปัญหาความเบื่อเบื่อเซ็งๆ ก็อาจจะอยู่กับชาวราศีตุลกันไปอีกชั่วระยะเวลาหนึ่งนะคะ ทริปสั้นๆในครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ ชาวราศีตุลเองก็มีเกณฑ์ในมุมของตัวโชคลาภจากการเดินทางไกลนะ ตลอดจนนะคะเขาเรียกว่า มีโชคจากการติดต่อการสื่อสารการเจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่ คนเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุน เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้สำหรับชาวราศีตุลท่านใดที่มีเกณฑ์ของการเดินทางไกล หลายคนอาจจะมีการเดินทางไปต่างประเทศ ก็จะนำพาโชคลาภแล้วก็โอกาสมาให้กับตัวท่าน หรือบางครั้งก็มีเกณฑ์จะได้โชคลาภจากนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ คนมีอำนาจนะคะที่จะเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนท่านได้ การพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ในภาพรวมของชาวราศีตุล ซึ่งบางครั้งก็อาจที่จะตรงกับชาวราศีตุลบางท่าน และบางครั้งก็อาจที่จะไม่ได้ตรงกับชาวราศีตุลอีกหลายๆท่าน จำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังนะคะ สำหรับชาวราศีพิจิก สามารถติดตามได้ในคลิปถัดไปค่ะ ฝากกดติดตามในช่องของ Chuda พยากรณ์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ